ไรก็จะแตกตัวอยู่นะครับ เพราะว่า อันนี้ก็เหมือนการให้อาหารทางหนึ่งนะฮะเป็นการเพิ่มเสริมอาหารสำหรับ การเพาะไรแดงที่น้ำเขียวหมดอายุไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำไม่ยากนะฮะสำหรับการเพาะ นะฮะ ให้ดูชัดๆเลยนะครับว่าไรแดงยังมีอยู่นะฮะอันนี้เป็นไรแดงยังมีอยู่แล้วที่เพื่อนๆเห็นมีหนอนแดงด้วยนะครับ ซึ่งหนอนแดงนี่จะเกิดนะครับ ต่อเมื่อนะฮะ น้ำเขียวมีอายุ มากนาน ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามา รับชมการ ทำหัวเชื้อ อาหารไรแดงนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงไรแดงด้วยน้ำเขียวนะฮะที่น้ำเขียวเสื่อมสภาพและหมดอายุไปแล้วนะฮะโดยปกติก็จะประมาณ 3-4 วันนะฮะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับโดยมีวิธีการทำดังนี้นะครับ
1น้ำเปล่านะน้ำเปล่าปริมาณนะฮะ3 ลิตรนะฮะน้ำเปล่า3 ลิตร2นะฮะเป็นอามินะฮะอามิในต่อมานะฮะสิ่งที่ต้องมีก็คือยีสต์นะฮะยีสต์ แล้วก็ จุลินทรีย์ EM นะฮะจุลินทรีย์ EM นี่ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่นะฮะร้านขายเคมีเกษตรทั่วไปนะครับโดยปกติแล้วจะมีขายนะฮะ ราคาขึ้นอยู่กับท้องตลาดโดยทั่วไปนะฮะอย่างที่ผมอยู่ขายเนี่ยลิตรละ85 บาทนะฮะ ในลำดับต่อมานะครับ กากน้ำตาลนะฮะกากน้ำตาลก็เช่นกันนะฮะปกติแล้วจะมีขายตามร้านขายเคมีเกษตรนะฮะ เคมีเกษตรจะมีขาย ปกติที่เห็นกันจะขายอยู่ลิตรหนึ่งประมาณ40 บาทนะฮะ หรือถ้าไม่มีนะครับในส่วนนี้ก็ Lazada น่าจะมีนะฮะเพราะว่า Lazada จะเป็นศูนย์รวมของผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างนะครับ เอาละในเมื่อมารู้ ถึงวัสดุที่เราต้องเตรียมแล้วนะฮะต่อไปนี้นะครับเราก็มาดูถึงวิธีการทำนะฮะวิธีการทำนะครับอัตราการทำที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับต่อน้ำนะฮะต่อน้ำ3 ลิตรนะฮะน้ำ3 ลิตร น้ำนี่ผมใส่ไว้ใน ถังแกลลอน6 ลิตรถ้าเพื่อนๆไม่มีถังแกลลอน6 ลิตรอาจจะใส่เป็นกระป๋องก็ได้นะฮะใส่เป็นกระป๋องก็ได้ ในลำดับขั้นแรกเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเติมคือ อันนี้เลยนะครับยีสต์นะฮะยีสต์ ในส่วนของยีสต์นะฮะอัตราส่วนที่ผม เติมนะฮะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือ1ช้อนโต๊ะนะฮะยีสต์1ช้อนโต๊ะนะฮะต่อน้ำ3 ลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ยีสต์1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ3ลิตรนะครับใส่เสร็จแล้วนะให้เพื่อนๆทำการคนนะครับแต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจะปิดฝาแล้วผมจะใช้วิธีการเขย่าเอานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้แบบนี้ก็คนได้นะฮะเนี่ยผมจะใช้วิธีการเขย่าอย่างนี้ เขย่าสักพักนะฮะเขย่าให้ยีสต์เข้ากับน้ำดีขึ้นดีนะฮะเขย่าไปเรื่อยๆนะครับ เอาละฮะหลังจากที่ยีสต์กับน้ำเปล่าเข้ากันแล้วนะครับลำดับต่อมานะครับก็ นี่เลยครับ อามินะครับอามิก็ปริมาณที่แนะนำต่อน้ำ3ลิตรนั่นก็คือ100มิลลิลิตรนะฮะอันนี้เป็นแก้วภาชนะที่บรรจุได้100มิลลิลิตรนะครับ ก็ประมาณ1แก้วนะฮะที่ผมใส่ก็1แก้ว100มิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับอันนี้คืออามินะฮะจากบ้านปลากัดระยองนะครับจะเป็นสีออกเหมือนคล้ายๆโอวัลตินนะฮะสีกาแฟนะครับ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะฮะ ก็เติมลงไปเลยครับ เติมลงไปเลยครับ ในลำดับต่อมานะครับก็คือ กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลก็เช่นกันนะฮะกากน้ำตาลก็ใช้100มิลลิลิตรเช่นกันนะครับ เติมลงไปเลยครับ นี่นะฮะกากน้ำตาลก็100มิลลิลิตรเช่นกันนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากใส่กากน้ำตาลไปแล้วนะครับลำดับต่อมาก็จุลินทรีย์ EM นะฮะจุลินทรีย์ EM ก็ หาซื้ออย่างที่บอกนะฮะหาซื้อได้ตามร้านขายเคมีเกษตรนะฮะ จุลินทรีย์ EM ที่ผมแนะนำนะครับก็ประมาณ50มิลลิลิตร50มิลลิลิตรก็ประมาณครึ่งแก้วนะฮะครึ่งแก้วนะครับประมาณครึ่งแก้วที่ใช้ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งแก้วของแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาละหลังจากใส่ทั้ง3อย่างนี้เข้าด้วยกันแล้วนะครับเราก็ทำการคน ถ้าเพื่อนๆทำด้วยกระป๋องก็ใช้ วัสดุอะไรมาคนได้เลยนะครับหาไม้หาอะไรมาคนแต่ผมทำด้วยนี่ผมก็ใช้วิธีการเขย่านะฮะเขย่า แบบนี้นะครับ หลังจากที่เขย่าจนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ รอนะครับต้องรอ ทิ้งไว้นะฮะประมาณ5วันนะครับ ถึงจะนำมาใช้ได้นะฮะ ในส่วนนี้นะครับในวิธีการ เก็บนะฮะถ้าเพื่อนๆทำด้วยกระป๋องนะฮะก็หาภาชนะอะไรมาปิดฝาไว้นะครับ แต่นะครับถ้าทำด้วยขวดอย่างที่ผมทำนะฮะวิธีการปิดอย่าปิดแน่นนะฮะอย่าหมุนเกลียวเข้าหมดนะครับเพราะจะทำให้แรงดันเกิดขึ้นนะครับ ในนี้จะมีแรงดันนะครับ อาจจะทำให้ มีการ แบบระเบิดหรืออะไรได้นะครับ วิธีการปิดนะฮะก็คือเอาฝานะฮะวางไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เอาฝาวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือห้ามตากแดดนะฮะให้ไว้ในร่มนะครับ ในร่มในที่ทั่วไปที่ไม่โดนแสงแดดนะครับ นะฮะปิดฝาไว้แบบนี้นะครับทิ้งไว้5วันถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ ในทุกๆวันนะครับ ให้เพื่อนๆปิดฝาแล้วก็ทำการเขย่า นะครับ ในทุกๆวันนะครับทำการเขย่าวันละ1รอบนะฮะ หลังจากนั้นอย่าลืมนะครับ อย่าลืมคลายฝาไว้ด้วยนะฮะ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือปิดวางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ5วัน ถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำเขียวนะฮะที่เพาะไว้หลายวันนะครับ จนกระทั่งนะฮะ น้ำเขียวหมดสภาพนะฮะน้ำไม่เป็นสีเขียวแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำไม่เขียวแล้วฮะน้ำออกแดงๆแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาเติม นะครับกับนี่นะฮะ ที่เราทำไว้นะครับ มาเติมดูนะครับว่า จะได้ผลขนาดไหนนะฮะ วิธีการใช้นะฮะก็คือเปิดใช้1ฝานะครับ1ฝาของฝาถัง6ลิตรนะครับ ก็ให้นะฮะวันละครั้งนะครับ ช่วงเช้าๆ หรือสายๆก็ได้นะครับ เราก็จะให้แบบนี้นะครับ หลังจากที่น้ำเขียวของเราหมดอายุไปแล้วนะครับ หรือว่าความเขียวหายไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการเติม นี่ก็เป็นนี่นะฮะที่ทำไว้นะครับ ก็อย่างที่บอกฮะ1ฝานะครับ1ฝาก็คือ1ฝาของนี่นะครับ นี่นะฮะ1ฝานะครับ วิธีการทำก็นี้นะฮะลอยแล้วแฝงนะครับ แฝงให้ทั่วๆนะครับ ก็ เป็น อาหารนะฮะอาหารเลี้ยงไรแดงนะครับสำหรับ ใครที่ไม่มีเวลาทำน้ำเขียวนะครับทำน้ำเขียวบ่อยๆหรือว่าปลาไม่เยอะนะครับ เราให้อาหารนี้นะครับก็จะทำให้อายุในการเก็บเกี่ยวไรแดงได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ไรแดงก็ จะมีผลผลิตออกมาให้เราเก็บได้นานกว่าปกตินะครับ ซึ่งปกติการเก็บไรแดงก็ไม่น่าเกิน วันที่3วันที่4ก็เก็บหมดแล้วนะครับเก็บหมดแล้วสภาพน้ำเขียวก็เริ่มจะจางอาหารหมดนะฮะไรแดงก็จะไม่ขยายนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้นะครับเราก็ยังจะสามารถเก็บได้วันที่6วันที่7ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เก็บได้นานขนาดไหนก็คือนะฮะเก็บได้นานถึงขนาดที่ว่า เมื่อเราดูนะฮะว่าไรแดงเริ่มขยายน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นสมควรนะฮะในช่วงนั้นค่อยค่อยทำใหม่ก็ได้นะครับ ก็ผมให้แบบนี้ทุกวันนะครับเดี๋ยวมาดูฮะว่าผลผลิตที่ได้จากการให้นะครับอาหาร เพาะเลี้ยงไรแดงตัวนี้นะครับจะได้ผลผลิต แบบไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เอาฮะผมพามาชมนะฮะที่ เพาะไว้นะฮะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านไปนะฮะวันนี้วันที่5แล้วนะครับวันที่5เข้าวันที่6นะฮะ หลังจากที่ผ่านไปนะฮะณตอนนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะว่าไรยังมีอยู่นะครับ ไรยังมีอยู่นะครับแล้วเห็นอีกไหมฮะว่านอกจากมีไรแล้วตอนนี้มีอะไรครับมีหนอนแดงด้วยนะฮะหนอนแดงมีด้วยนะครับตามขอบตามมุมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆฮะนี่ฮะนี่คือหนอนแดงนะครับ นี่นะครับหนอนแดงขึ้นมา การที่มีหนอนแดงแปลว่าอายุของ น้ำเขียวนะฮะหรือน้ำที่เพาะไรแดงเราเนี่ยนานนะครับนาน อันนี้ก็นานแล้วนะครับ ทีนี้พออยู่นานๆไปนะครับสิ่งที่เราได้ก็คืออาหารมันจะหมดไปน้ำเขียวที่เราเคยได้มันจะไม่เขียวแล้วนะฮะอันนี้จะแดงแล้วนะครับ เห็นไหมฮะมันออกแดงนะครับ เนี่ยฮะ ออกแดงแล้วครับไม่มีเขียวแล้วครับ แต่ถามว่าทำไมถึงยังมีลายแดงอยู่นะครับ อันนี้ก็อย่างที่ทำให้ดูไว้นะครับก็คือหัวเชื้อนะฮะหัวเชื้อที่ผมใส่ลงไป หัวเชื้อใน กระป๋องนี้นะครับที่เติมลงไปนะฮะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไรแดงไป เรียบร้อยหมดแล้วนะครับวันที่4วันที่5วันที่5เริ่มไรแดงเริ่มหมดนะฮะ น้ำเขียวเริ่มจางนะครับกลายเป็นสีแดง ทีนี้พอวันที่6 7อะไรเงี้ยเราก็เติมเนี่ยได้เลยครับที่ผมเติมก็คืออย่างที่บอกฮะ1ฝานะครับ เติมไปวันละ1ฝาของถังน้ำ6ลิตรนี่นะครับ
ทุกวันนะฮะทุกวันไรก็จะแตกตัวอยู่นะครับเพราะว่า อันนี้ก็เหมือนการให้อาหารทางหนึ่งนะฮะเป็นการเพิ่มเสริมอาหารสำหรับ การเพาะไรแดงที่น้ำเขียวหมดอายุไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำไม่ยากนะฮะสำหรับการเพาะ นะฮะ ให้ดูชัดๆเลยนะครับว่าไรแดงยังมีอยู่นะฮะอันนี้เป็นไรแดงยังมีอยู่แล้วที่เพื่อนๆเห็น มีหนอนแดงด้วยนะครับซึ่งหนอนแดงนี่จะเกิดนะครับต่อเมื่อนะฮะ น้ำเขียวมีอายุ มากนานนะครับทำน้ำเขียวไว้นานนะครับ ไรแดงมีอยู่แล้วมีอยู่เยอะใช้ได้ด้วยนะครับ ใช้ได้สำหรับใครที่ไม่อยากทำน้ำเขียว บ่อยๆนะฮะ ผมว่าวิธีการนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ ใช้ได้และได้ผลดีด้วยสำหรับผมนะครับ ถ้าปลาไม่เยอะนี่กะละมังเดียวใช้ได้ ผมว่าต้องมี10วันขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นน้ำเขียวปกติโดยไม่ใส่อาหารเสริมเข้าไปนี่ผมว่าประมาณ5วัน6วันก็หมดไรแล้วไรไม่แตกตัวเพราะว่าสาหร่ายโคเลล่าโดนใช้ไปแล้วนะครับหมดไปแล้วนะฮะ ซึ่งแตกต่างจากการให้อาหารแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือกระมังน้ำที่เป็น ที่พอไว้เดี๋ยวผมให้ดูเทียบกันเลยนะฮะเทียบกับ อันนี้นะฮะอันนี้คือกระมังน้ำเขียวปกตินะฮะที่อันนี้ผมปล่อยไหลไปได้1วันแล้วนะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะ ปล่อยไหลไปน้ำยังเขียวอยู่เลยนะฮะ ซึ่งแตกต่างจาก กระมังนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้แดงแล้วครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะออกแดงแล้วครับแต่ยังมีไรอยู่นะครับ ก็ลองไปทำไปใช้กันดูนะฮะติดขัดตรงไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะฮะอาจจะเข้าที่เพจบ้านปลากัดระยองนะฮะหรือแอดไลน์ ID นะฮะที่ LINE ID IT ระยองก็ได้นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ ติดขัดตรงไหนสงสัยตรงไหนทักมาสอบถามได้นะฮะยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็เอาละครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ